เฮ้ย อยากได้ผลว่าเฮ้ย ผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคาพันห้าเฮ้ย ซื้อไป เฮ้ยเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux หรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Blox Fruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ย โคตรคุ้ม อย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคน ว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะ อ่ะก็สวัสดีชาวเทคนิคไมโลเทคโนวันตินทุกคนเลยนะครับผมก็มาอยู่กับผมนะครับ Diw tv นะครับผมทุกคนครับก็วันนี้นะครับเป็นวันที่ เจ็ด เดือน เก้าอะครับน้องๆก็พอดีว่ามันมี sneak peek อันล่าสุดมาครับทุกคนก็คือว่าตอนนี้นะครับผมทาง map นี้เนี่ยใกล้อัปเดตแล้วนะครับทุกคนแบบ Blox Fruits นะก็คือว่าเห็นเขาบอกกันนะครับว่าจะอัปเดตภายในวันศุกร์ที่จะถึงนี้แล้วก็เฮ้ยเอาดีจริงเหรออะไรอย่างนี้เลยนะโอเคทุกคนไม่เชื่อกันใช่ไหมไม่เชื่อใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับก่อนที่เราจะไปดู sneak peek กันเนี่ยนะครับทุกคนผมมีอะไรให้ดูครับนี่ครับทุกคน Blox Fruits Update สิบห้า อีก สาม วัน ยี่สิบ ชั่วโมง สาม นาทีกับอีก สามสิบสอง วินี่ก็คือทางผู้พัฒนามาครับเนี่ยทุกคนที่ทำออกมานะครับผมก็แบบเออจะไปอัปเดตอีก สาม วันนะทุกคนก็รอได้เลยนะครับผมจะได้เล่นอัปเดต สิบห้า กันในเร็วๆนี้แน่นอนข้างหลังเนี่ยไม่ต้องสงสัยนะครับว่าเป็นอะไรนะครับเขาบอกอยู่ว่า Third Sea หรือว่าเมืองที่ สาม นั่นเองนะครับทุกคนอ่าคือในโลกการ์ตูนมันจะมีอ่าทะเลธรรมดาใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็ New World ไอเย็ดเคไอ้นี่โลกสามมาจากไหนเนี่ยเอ้ยมึงแหกกฎวันพีหรือเปล่าวะนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยก็รู้ในส่วนของตรงนี้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูสปอยสุดท้ายของ Blox Fruits กันดีกว่านะครับไปทุกคนไป let's go ขออนุญาตปิดเพลงนะครับกันลิขสิทธิ์เด้อไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าอ่านี่ครับผมโอ้เปิดมาเย็ดเคยืนโคตรเท่ motherfucker โอเคยังไงโอ้อันนี้ก็น่าจะบอกว่าเล่าถึงโลกเก่าก่อนหรือเปล่านะครับโลกสองอืมชูแวบอะไรคุกเยเค วอดทำไมถึงซูมมาตรงนี้มันมีอะไรอ๋อเหมือน plan plan เกาะที่สองอะไรประมาณนี้เปล่าฟรึบขึ้นมาด้านบนอะไรวะอ๋อฟรึบโดฟลามิงโก้ยิ้มดีฟังคนเหลืองฮะนี่อันนี้เป็นเกาะอ่าแมกมานะครับครึ่งร้อนครึ่งเย็นนะอ่าขึ้นมาฟรึบอืมคือมึงแผนเกาะแรกนานเนาะ <laughs> นี่นะครับ is the beginning กวานถูกไหมอ่ะนี่ครับอ๋อเยลู Of a new อะไรอะ Earth เหรอ ใช่ปะไม่รู้อะอ่านผิดขออภัยนะครับ มันจะเขียนว่า Earth แต่มันจุดๆเปล่า เฮ้ยเอ้ยอาวุธเอ้ยเอ้ย เมื่อกี้มันมีเคียว เฮ้ย ธนู เฮ้ย what โคเลตท่อ แล้วก็โยรุขาวดำอันนี้ปกติไม่ใช่เหรอวะหรืออะไร อ๋อ มาควงเฉยๆนี่อือหือเอ้ย ดาบใหม่ทุกคน ดาบใหม่ เฮ้ย ดาบใหม่ ดาบใหม่นั่นน่ะ ว้าว โอ้ไม่กอดอือหือ อันนี้อ่านไม่ออกนะครับ อุ้ยเมืองใหม่ทุกคน เย็ดเคโคตรเท่ อุ้ยมีบัลลังก์ผมว่าตรงนี้บอสแน่นอนชัวร์ๆอือหือ นี่นะครับ เกาะใหม่ ว้าว อ้าวโดนฟันตายซะมึงอะนี่ครับ ดาบใหม่นะ เป็นดาบใหม่นะครับ ทุกคนนะ น่าจะเป็นดาบของโอเด้งหรือเปล่านะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เออที่เขาบอกข้อมูลกันมานะครับ น่าจะใช่แหละ อันนี้อะไร เอ่ม วัดอะไรเนี่ย ไม่รู้เดี๋ยวเรามาดูกันในอัปเดตต่อไปนะครับ อันนี้เป็นเมืองเหรอ เมืองมันใหญ่จังวะ เฮ้ย แม่งว่าแล้วไม่อัปเดตนี้นานนานกว่าจะมา เมืองมันใหญ่ อะไรเนี่ย อ๋อปะทะดาบปะทะดาบ เยดเยด นี่ ตายซะมึงอะโง่ อะไรฟรึบ โจ้ เรียบร้อย เอ้ย จะดูเมืองไม่ได้ดูสู้กันโอ้ อือนี่แน่เป็นไงอะคว่ำเลย คือนานไม่ใช่อะไรนะครับ ว่านานตัดต่อนี่แหละกว่า sneak peek นี้จะมาเนี่ย นี่โอ้เคียวนี้พลังของเคียวทุกคน อันนี้อุ้ยดาบใหม่เหรอเฮ้ยโกงเกิน อันนี้อะไรอะฟรึบป้าบอุ้ยเท่ว่ะทุกคนอย่าเคียวนะฮะพลังเคียวปรึบสอยขึ้นต่อยปั๊บปั๊บอ๋อ combo ว้าโชว์ combo ใหม่งั้นหรือ นี่ฟึบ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 อุ้ยแรงแรงอยากได้ดาบเนี้ยอยากได้ดาบเนี้ยอุ้ยโคตรเท่ทุกคนดาบเนี้ยฟรึบจอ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 เยเคโคตรเท่อะ ยังไงฟรึบ อือหือไม่รู้ครับดาบนี้มันต้องโดนผมแล้วบอกให้รอมันมาก่อนฟรึบยังไง skill ฟรึบอือหือ ป้าบยี่เค combo เฮ้ย combo เกิน ทะเลที่สาม หรือว่า ซี ทรี นะครับ อ่าใกล้แล้วนะครับผมทุกคนใกล้แล้วนะครับผมโอ้อีกไม่กี่วันนะครับทุกคนก็จะได้เล่นอัปเดต สิบห้า แล้วนะครับนี่อีกสามวันสิบเก้าชั่วโมงห้าสิบเก้านาทีแล้วก็อีกสิบสี่วินาทีนะครับผมในตอนที่ผมอัดคลิปอยู่นี่นะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์ Blox Fruits Update สิบห้า ไว้ให้ใต้คลิปนะครับทุกคนให้ทุกคนเนี่ยมานั่งรอกันแบบว่าหำเปียกกันเลยนะฮะเออก็มานั่งรอกันได้นะครับใครที่แบบว่าว่างเกินก็เปิดหน้าเนี่ยเออแล้วก็นั่งเล่น Blox fruits รอแบบนับวันไปเลยอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะสรุปอัปเดตที่จะเข้ามานะครับที่ผมเห็นในเอา sneak peek เมื่อกี้ก่อนละกันนะครับค่อยย้อนกลับมาพวกอ่ะผลเนาะใน sneak peek เมื่อกี้ผมเห็นจะมีเคียวนะครับผมแล้วก็มีดาบเอ็นมะปะเออดาบเอ็นมะใช่ไหม เมื่อกี้นะครับผมแล้วก็แบบโอ้โห combo skill เนี่ยคือสุดมากนะครับผมอ่าแล้วก็อะไรอีกวะผมลืมนะฮะที่ไม่เห็นเมื่อกี้เอาเป็นโลกสามนะครับผมเป็นเมืองใหม่อะไรประมาณนี้นะฮะโอเคแล้วก็พวกด้ามผลเนี่ยนะครับจะมีผลเพชรใช่ไหมกิโลผลเลิฟนะครับผมอ่าของแฮนค็อกนะฮะ ถ้าพูดผิดขออภัยเด้อนี่ครับผมก็ตามนี้แล้วก็มีพระครับไอ้พระตื่นเนี่ยตัวไฮไลท์เลยแล้วก็มีพิษด้วยนะฮะถามว่าไอ้พระตื่นเนี่ยไฮไลท์ยังไงทุกคนทุกคนคิดสภาพครับดันพระเจอกับดันพระไอ้เย็ดเคอาตมาเจออาตมามันจะเป็นยังไงวะเออสงสัยเหมือนกันใช่ไหมอ่ะแล้วก็จะมีระบบการเทรดนะครับเข้ามานะประมาณนี้นะครับผมอ่าในอัปเดตนี้เนาะ ถ้าผมสรุปอ่าไม่เข้าใจยังไงหรือว่าสรุปสั้นไปหรือว่าใจความไม่ได้ก็ต้องขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับผมผมก็มาบอกอัปเดตนะอัปเดตนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็รอติดตามชมกันได้นะครับเออรอเล่นเหมือนกันรอเล่นกันทุกคนนะครับผมตอนนี้คือแบบว่าตื่นเต้นกับอัปเดตอ่าอัปเดตใหม่มากๆนะฮะเดี๋ยวเราเนี่ยรอไปพร้อมกันเลยโอเคทุกคนก็คลิปนี้ขอมีเพียงเท่านี้นะครับทุกคนก็ถ้าคลิปสั้นไปขออภัยเย็นนี้มีเก้าร้อยวันของ i People Noob อย่าลืมดูกันด้วยนะครับผมลงคลิปนี้ก่อน i People Noob เนาะโอเคก็ใครชอบคลิปนี้ฝากไลค์แชร์ subscribe คลิปนี้ผมขอ หนึ่งพัน ไลค์พอ หนึ่งพัน ไลค์นะครับทุกคนแล้วคลิป i People Noob เนี่ยจะมาไวๆเลยนะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าเย็นนี้บาย